ได้เวลาจากกันนั้นมาถึง 5 ปีครึ่งซึ้งใจต้องไกลห่าง ความผูกพันนั้นไม่เคยจืดจาง เรื่องบางอย่างยิ้มแย้มมิลืมเลือน ด้วยเส้นทางยาวไกลให้ย่างก้าว สู่ดวงดาวพราวฝันใครจะเหมือน เป็นเจ้านายเป็นมิตรแท้คอยย้ำเตือน เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่สารพัน เมื่อถึงวันเวลาวาระจาก พวกเราขอฝากคำกลอนพรเสกสรร ให้ผอ.มีสุขทุกคืนวัน พวกเรานั้นคิดถึงท่านมิรู้ลืม ท่านผู้อำนวยการศิวกร เจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนกาง เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาดำรงตำแหน่งทั้งสิ้น 5 ปี 10 เดือน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ผอ.ศิวกร เจริญ ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าจะไม่รักและไม่นับถือ ทั้งนี้เพราะท่าน ผอ.ศิวกร เจริญ เป็นผู้ทำงานอย่างเข้มแข็ง เอาจริงเอาจัง และเป็นกำลังสำคัญยิ่งของโรงเรียนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ ให้คุณครูสามารถจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนให้เป็นไปได้อย่างราบรื่น ท่านเป็นคนอัธยาศัยดี เป็นกันเอง ช่วยให้คุณครูสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข แม้จะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในระบบราชการที่ต้องมีการโยกย้ายตามความจำเป็น แต่พวกเราก็อดใจหายไม่ได้ที่จะขาดส่วนสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ คณะครูโรงเรียนบ้านแสนกาง ขอฝากความรักและความปรารถนาดีไว้กับท่าน ผอ.ศิวกร เจริญ ที่ต้องโยกย้ายเพื่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น ด้วยรักและคิดถึงตลอดไป จากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแสนกาง
ตำแหน่งผอ.มีคนเขายอ ยกย่อง เฮ็ดตามครรลองครองตนคนงานสถานศึกษา สั่งสอนปลูกปั้น งานครูบังคับบัญชา ผอ.เป็นผู้นำพา ปลูกปัญญาเด็กน้อยของไทย ผู้บริหารประชุมประสานสร้างความตระหนัก ถือเป็นงานหลักปฏิบัติตามนโย